คนที่ลงทุนซื้อเสียงเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อเสียสละแต่เขามาเพื่อถอนทุนคืนครับ
เลือกตั้งครั้งนี้เราคาดหวังอะไรกับการเลือกตั้งคะ
ก็ในฐานะตำรวจนักสืบคนหนึ่งครับก็คาดหวังที่จะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่โปร่งใสและตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนจริงๆครับ แล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยครับ การกระทำความผิดโลกยุค ห้าจี ทำได้ง่ายงานเยอะขึ้นนะครับก็อยากให้ทางรัฐบาลในอนาคตเนี่ยครับช่วยดูแลเป็นบายพาสลงมาสู่รากแก้วเหล่านี้นะครับตำรวจ สองแสน นายผู้ปฏิบัติอยากให้มีสวัสดิการโครงการอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อทำให้พวกเราเนี่ย มีกำลังใจในการทำงาน มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
คดีจะลดน้อยลงไหม
คดีของจะลดน้อยลงต้องส่วนหนึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับเสถียรภาพทางสังคมครับถ้าประชาชนมีกินมีใช้กินอิ่มนอนหลับเนี่ย ก็อาชญากรรมก็จะลดลงตามธรรมชาติครับ
สารวัตรแจ๊ะจะได้ไม่ต้องวิ่งจับเขา
ยังไงก็ต้องทำหน้าที่เหมือนเดิมครับไม่ว่ารัฐบาลจะเป็นใครหรือพรรคใดครับขอรณรงค์นะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับขอให้ประชาชนทุกคนแสดงออกถึงความรักชาติด้วยการไปใช้สิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านวาดอนาคตให้กับประเทศเราครับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยการรับเงินมาเนี่ยก็ไม่ต่างกับการรับเงินโจรเพื่อเปิดประตูบ้านให้โจรเข้ามาปล้นนะครับ ซึ่งมีความผิดทั้งโทษจำและโทษปรับครับ ก็สำหรับใครที่รับเงินมาแล้วให้รีบแจ้งเบาะแส ก่อนที่คุณจะถูกจับครับ หรือหากใครที่ไม่กล้าแจ้งเบาะแสนะครับ คนที่ลงทุนซื้อเสียงเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อเสียสละแต่เขามาเพื่อถอนทุนคืนครับ